สวัสดีค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็จะมาแชร์ประสบการณ์นะคะ ในการซื้อนาฬิกา เอ่อ CASIO รุ่น เอ สองสามศูนย์ นี้มานะคะ ในการ อ่า ที่เราจะตั้งเวลาหรือว่าเซตวันเดือนปีอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็ อ่า พอเราศึกษาจากคู่มือก็ค่อนข้างจะเข้าใจยากนะคะ ก็ส่วนใหญ่ก็จะเรียนรู้จาก อ่า เพื่อนๆใน YouTube บ้างนะคะ ก็เลยจะแชร์ประสบการณ์ของตนเองนะคะ ก็ง่ายๆเลยนะคะ ก็คือหลังจากที่เราแกะกล่องออกมาปุ๊บเนี่ยนะคะ มันจะมี เอ่อ ปุ่มอยู่นะคะ สำหรับใช้ในการปรับ คือตอนแรกคือถ้าเป็นนาฬิกาทั่วๆไปเนี่ย เราจะหมุนหรือว่าเรา อาจจะกดเข้าไปก็จะเบาๆ แต่ด้วยความที่แบบ อ่า CASIO รุ่นนี้นะคะ มัน มันค่อนข้างจะ มันเรามองในแง่ดีก็คือมันแบบ มันที่ทำให้แบบความเที่ยงตรงของมันน่ะ มันจะปรับ ปรับยากนะคะ ค่อนข้างจะต้องกดให้มันตรงล็อกนะคะ ปุ่มแรกก็คือปุ่ม ปุ่มนี้เลยนะคะ ก็แต่ว่าเรา ถ้า ถ้าเราแรกๆเราจะไม่เข้าใจ เราจะ เราจะเหมือนกับว่ามันไม่ขยับนะคะ จริงๆเราต้องกดหาจังหวะมันนะคะ แล้ว แล้วมัน ถ้า ถ้าหาจังหวะเนี่ยมันจะกดเข้าไปแล้วเราก็กดค้างไว้อย่างนั้นนะคะ จนกระทั่งไปถึง อ่า ตั้งเวลาที่เราต้องการ แต่ว่ามันจะ มันจะหมุนโดยใช้ อ่า เป็นรอบหน้าปัดนะคะ เป็นรอบหน้าปัด เพราะฉะนั้นถ้าเลยเวลาที่เราตั้งไว้ก็ต้องวนรอบใหม่นะคะ ก็ต้องวนใหม่นะคะ ดังนั้นถ้าใกล้ๆเวลาที่เราจะเซตเป็นระดับนาที เราก็อาจจะค่อยๆนะคะ ค่อยๆ ค่อยๆกดลงนะคะ อ่า แรกๆอาจจะกดยากเพราะเรายังไม่รู้จังหวะมันนะคะ จริงๆแล้วเนี่ยง่ายมากนะคะ ก็คือกด กดปรับนะคะ ถ้าหาล็อกมันนะ พยายามตรง ตรงล็อกตรงนั้นนะคะ ก็กดให้ได้จังหวะมัน แล้วก็ อ่า ถ้ากดถูกจังหวะ แล้วก็กดค้างไว้นะคะ จนกระทั่งไป ไปถึง อ่า รอบเวลานะคะ ที่เราจะเซตเอาไว้นะคะ อย่างตอนนี้อย่างที่เราจะตั้งตอนนี้ก็คือ สิบเอ็ดนาฬิกา สิบเอ็ดจุดสามศูนย์ อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็เลยกดค้างไว้ให้มันหมุนอาจจะหลายชั่วโมงนะคะ แล้วก็กดค้างไว้อย่างนั้นนะคะ อันนี้คือในการตั้งเวลานะคะ ในการตั้งเวลาต้องใช้วิธีนี้อย่างเดียวเลยนะคะ ข้อดีของการที่มันกดยากเนี่ยก็คือมัน มันทำให้เวลาเราอะเที่ยงตรงนะคะ นี่คือข้อดีของนาฬิการุ่นนี้นะคะ ก็กดไปเรื่อยๆ จนถึง เอ่อ ที่เราจะเซตเวลานะคะ ก็ใช้ปุ่มนี้ปุ่มเดียวนะคะ ในการจะเซตเวลานะคะ อ่า ก็กด แต่ถ้า ถ้ามันหลุดจังหวะหลุดแล้วก็ขยับใหม่นะคะ ก็ใช้ปุ่มนี้เท่านั้นนะคะ ตั้งเวลา นี่ก็ได้เวลาที่เราเซตเวลาณเวลานี้นะคะ ก็ถือว่าตรงแล้ว แล้วก็ปล่อยมือ ก็ปล่อยมือ ส่วนอีกสองปุ่มทางด้านซ้ายมือนะคะ ก็จะเป็นการเซตรอบเวลานะคะ ว่าเราต้องการจะให้เวลาเป็นอย่างเช่นสิบสอง หนึ่ง หนึ่งถึงสิบสอง หรือเราจะให้เป็น ยี่สิบสี่ ชั่วโมงค่ะ แล้วก็ใช้ปุ่มบนก่อนนะคะ กดปุ่มบน คล้ายๆว่าปุ่มบนจะเป็นฟังก์ชันให้เราตั้งว่าเราจะให้ อันนี้จะเป็น จะเป็นการบอกตรง ตรงสี่เหลี่ยมหน้าปัดนะคะ แต่ถ้าเป็นเลขก็เป็นเลขดิจิทัลนะคะ อันนี้จะไม่ ไม่เกี่ยวกับเข็มนาฬิกาแล้วนะคะ จะตรง ตรงหน้าปัดที่ ที่เป็นสี่เหลี่ยมนั้นนะคะ ก็คือถ้าเราต้องการให้ถึงแค่เลข สิบสอง แล้วก็เราก็กดฟังก์ชันหนึ่ง ถ้าเราต้องการให้เป็น ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เราก็กดปุ่มไปถึงฟังก์ชันนั้น แล้วเราก็ค่อยๆมาตั้งเวลาชั่วโมงนาที กดไป กดไปอีกทีก็จะเป็นการแบบ อ่า ตั้งวันที่นะ ตั้งวันที่ แล้วก็มันตัวเลขข้างหน้าจะเป็นเดือน อย่างตอนนี้เป็นเดือนกันยายนวันที่หนึ่งอย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็ปรับ ปรับปุ่มบนก่อนว่ามันมาที่ฟังก์ชันใด ซึ่งฟังก์ชันตรงนี้มันจะมีตั้งเวลาเป็น สิบสอง ชั่วโมง ตั้งเวลาเป็น ยี่สิบสี่ ชั่วโมง แล้วก็มาที่ปุ่มวันเดือนปี แต่มันขึ้นจะขึ้นเดือนก่อนนะคะ ก็คือเดือนเก้า ตอนนี้เดือนเก้าวันที่หนึ่งอย่างเงี้ย แล้วอีกปุ่มหนึ่งก็คือตั้งนาฬิกาปลุกนะคะ เดี๋ยวตอนนี้ก็คือเราลองมาดูอันนี้เราจะตั้งวันที่แล้วก็เดือน เดือนเก้าวันที่หนึ่งนะคะ เดือน เดือนเก้าวันที่หนึ่ง Friday วันศุกร์ นี่จะจะปรับจะปรับนาทีอีกนิดหนึ่งนะคะนี่ ตรงแล้วนะคะ ทีนี้ตรง ปุ่มนี้นะคะ เป็นปุ่มที่ตั้งนาฬิกาปลุกนะคะ เอ แอล Alarm นะคะ ก็คือเราต้องการปลุกเวลาเท่าไหร่นะคะ ก็ถ้าเราจะใช้นะคะ เราค่อยตั้งเวลาก็กดปุ่มนี้นะคะ